เรื่องนี้เป็นเรื่องจากคำบอกเล่าของตาไม้เมื่อสมัยยังหนุ่มๆได้บันทึกไว้โดยคุณสันที่เป็นหลานชาย ให้นำมาเรียบเรียงใหม่แล้วนำมาเล่าสู่กันฟัง ในวันที่แสงแดดแรงกล้า ที่แผดเผาจนแทบไหม้ เมื่อช่วงปลายเดือนเมษาทำให้ผืนป่าที่ไม่ค่อยหนาแน่นมากนัก ในพื้นที่ของภาคอีสานสมัยนั้น เกิดความแห้งแล้งแผ่นดินแข็งร้อนระอุ แต่กลางป่าก็ยังมีหนองน้ำใหญ่ที่ยังมีน้ำขังอยู่บ้าง แน่นอนว่าที่นั่นจึงเป็นที่ชุมนุมของสัตว์ป่า ที่หิวกระหายน้ำจากความร้อนระอุ ลงมาชุมนุมกันอย่างมากมาย ไม่ว่าจะเป็นสัตว์เล็กสัตว์ใหญ่ หรือแม้แต่สัตว์ร้ายอย่างเสือโคร่ง ก็ออกมาดักจับสัตว์กินที่หนองน้ำนี่ แต่มีพรานบางคนที่เคยเห็นเสือ บอกว่านั่นไม่ใช่เสืออย่างที่เห็น หากแต่ว่าเป็นพรานเหมือนกันนี่แหละ ที่ใช้วิธีจับสัตว์ป่าด้วยวิชาอาคม โดยการแปลงเป็นเสือโคร่ง แต่ก็มีพรานที่ได้รับฟังแล้วไม่เชื่อ เพราะหากว่าพรานจะกลายเป็นเสือได้คงจะต้องถูกเสือกินไปแล้วเสียก่อน จึงจะแปลงเป็นพรานมาได้ ด้วยประสบการณ์ของพรานผู้เฒ่าหลายรายต่างยืนยันตรงกัน และเคยพบเจอกระทั่งปราบเสือสมิงมาบ้างแล้ว ปลัดหนุ่มที่ย้ายมาใหม่อย่างคุณอนุชิต ที่มีความชื่นชอบการล่าสัตว์เป็นชีวิตจิตใจ ได้ขอย้ายตัวเองเข้ามาประจำในพื้นที่ที่อยู่ใกล้ผืนป่าใหญ่ๆและก็ได้มาบรรจุอยู่ในพื้นที่ของภาคอีสานแห่งนี้ในที่สุด ไม่เชื่อถือเรื่องที่พรานเล่ากล่าวเช่นกัน กระทั่งไม่เชื่อว่าเสือสมิงนั้นมีอยู่จริงอีกด้วย ในป่าแห่งนี้นั้นยังเคยมีพรานถูกเสือลากไปกิน ก่อนที่ปลัดอนุชิตจะย้ายมาเกือบเกือบปี ทำให้พรานที่เข้าไปล่าสัตว์ต้องไปกันเป็นคู่หรือมากกว่าเพื่อความปลอดภัยของตัวเอง แต่สำหรับนักล่าอย่างปลัดอนุชิต ถ้าไม่คิดว่ากลัวจะหลงป่า คงจะไม่อยากให้ใครไปด้วยให้ยุ่งยาก แต่ต้องเอาพรานไม้เข้าป่าไปด้วยเพราะพรานไม้ทำงานประจำอยู่กับปลัดอนุชิต จึงได้รู้เรื่องป่าที่นี่ไม่น้อยจากพรานไม้ และให้เป็นผู้นำทางอยู่สองสามครั้ง จนเริ่มจำทิศจำทางในป่าได้บ้าง แต่ที่ผ่านมาก็ยังไม่มีโอกาสได้พบเจอเข้ากับเสือแต่อย่างใด หนองน้ำใหญ่กลางป่านั่นเป็นที่ดักซุ่มยิงสัตว์ ประจำของพรานทั่วๆไป แต่ไม่เป็นที่ท้าทายสำหรับปลัดหนุ่ม ที่ไม่ได้ชอบล่าเพราะอยากนำมาเป็นอาหารเท่านั้น แต่เพื่อเพิ่มประสบการณ์ที่ตื่นเต้นในชีวิตมากกว่า ปลัดอนุชิตจึงเดินทางลึกเข้าไปจากหนองน้ำ โดยไม่มีพรานไม้เข้าไปด้วยเหมือนทุกครั้ง และได้สร้างนั่งห้างแบบง่ายๆขึ้นมา ตรงจุดที่คิดว่าน่าจะได้พบเจอกับเสือที่พรานเล่าลือกัน จากการสังเกตร่องรอยและเส้นทางในใจของปลัดอนุชิตนั้น อยากรู้อยากพิสูจน์สิ่งที่พรานเล่าลือกันมาก ช่วงเย็นยังไม่ทันจะค่ำ ขณะที่ปลัดอนุชิตนั่งสำรวจไปรอบๆป่า สายตาก็ไปสะดุดเข้ากับบางอย่างที่เคลื่อนไหวมุ่งหน้าเข้ามา พอถึงระยะที่มองเห็นได้ ก็ร้องถามไปทันที น้ามั่ง ฉันอยู่บนต้นไม้นี่ พรานมั่งนั้นเป็นพ่อของพรานไม้ ก็แงนมองขึ้นมาตามเสียงของปลัด สวัสดีครับนาย นายไม่ได้เอาไอ้ไม้มาด้วยหรือ เปล่านะมั่ง ฉันมาคนเดียว พรานไม้ติดงานอยู่ที่อำเภอครับ จริงๆแล้วปลัดนั้นอยากมาคนเดียวเสียมากกว่า พรานมั่งจึงบอกว่าตนจะไปดักล่าสัตว์อยู่ที่หนองน้ำ เดี๋ยวจะค่ำซะก่อน แล้วก็ขอตัวเดินทางไปต่อไม่ได้พูดคุยอะไรกันมากนัก แต่ปลัดก็แปลกใจว่าทำไมพรานมั่งไม่มีอาวุธหรือว่าปืนแม้แต่กระบอกเดียว แล้วจะล่าสัตว์อย่างไรกัน แต่ก็เลิกคิดไป แกอาจจะทำกับดักไว้ก็เป็นได้ หลังจากนั้นปลัดก็นั่งรอดูว่าจะมีเสือลงมาให้เห็นตามที่ตั้งใจไว้หรือไม่ ความมืดเริ่มปกคลุมจนมองอะไรไม่เห็น ทำให้ยากกับการจะรู้ว่ามีอะไรเคลื่อนไหวอยู่รอบๆตัว เป็นค่ำคืนที่สร้างความหงุดหงิดให้กับปลัดอนุชิตเป็นอย่างมาก นานจนคิดว่าน่าจะดึกพอสมควร ที่ปลัดเฝ้ารอด้วยความอดทน แต่ยังไม่มีวี่แววว่าจะมีแสงจันทร์สาดส่องลงมาให้สว่าง เหมือนกับเกิดจากการกระทำของอะไรบางอย่าง ขณะที่คิดอะไรเพลินๆอยู่ ก็มีเสียงเหมือนมีบางอย่างเดินเหยียบย่ำใบไม้เข้ามาใกล้ มองยังไงก็มองไม่เห็น เหงื่อก็ยิ่งเปียกชุ่มเพราะอากาศที่อบอ้าวมาก มือที่จับปืนอยู่ก็รู้สึกว่าจะลื่นๆไปด้วยเหงื่อ เสียงฝีเท้าเข้ามาวนเวียนอยู่ใต้ต้นไม้ด้านล่าง ไม่รู้ว่าคิดยังไง ปลัดร้องถามไปว่า นั่นน้ามั่งใช่ไหม เสียงตอบกลับมาว่า ใช่ ปลัดโล่งใจอย่างบอกไม่ถูก เพราะความมืดที่มองอะไรไม่เห็น ทำให้หวั่นหวั่นใจไม่ใช่น้อย เมื่อรู้ว่าเสียงนั่นเป็นพรานมั่งจึงได้จุดไฟแช็กส่องดู ก็เห็นพรานมั่งยืนเอามือบังแสงไฟอยู่ ร้องเรียกให้ลงไปด้านล่างกลับเข้าหมู่บ้านกันเถอะ ค่ำคืนนี้มันมืดเกินไปคงจะไม่ได้สัตว์แล้ว เมื่อมองไปชัดๆ ก็ไม่เห็นพรานมั่งได้ตัวอะไรติดไม้ติดมือมาด้วยจริงๆ ก็เลยถามว่าจะกลับทั้งที่มืดๆแบบนี้เลยหรือ ผมว่าน้ามั่งปีนขึ้นมารอให้สว่างเสียก่อนเถอะ พรานมั่งก็บอกกลับไปว่า เอาแรงไว้พรุ่งนี้ดีกว่าเสียเวลาเปล่านาย ปลัดคิดอยู่ครู่เดียว ก็เก็บย่ามสะพายคล้องปืนใส่ไหล่สะพายปีนลงมาทันที ลงมาได้เพียงครึ่งเดียวเท่านั้น ก็มีเสียงบางอย่างพุ่งมาจากทางด้านหนองน้ำ ด้วยความรวดเร็ว กระแทกเข้าใส่พรานมั่งที่ยืนอยู่เสียงดังพลัก ปลัดตกใจหันลงไปมอง ก็เห็นมีเสือโคร่งสองตัวเข้าฟัดกัดกันพัลวัน เสียงขู่คำรามใส่กันไม่รู้ว่ามาจากไหนทั้งสองตัว มือไม้อ่อนลื่นไถลลงเกือบตกไปด้านล่าง รีบตะเกียกตะกายปีนขึ้นไปบนห้างตามเดิม ลืมไปเสียสนิทเลยว่าพรานมั่งนั้นหายไปไหน แสงจันทร์เริ่มสาดส่องลงมาให้เห็นบ้าง เสือทั้งสองตัวกัดฟัดกันฝุ่นตลบไปทั่วบริเวณ จนเสืออีกตัวนั้นหมดฤทธิ์นอนหมดสภาพ ส่วนอีกตัวกลับคืนสภาพเป็นคน และก็คือพรานมั่งนั่นเอง ไปต่อหน้าต่อตาปลัดอนุชิต ที่ร้องเหวอเอามือขยี้ตาแบบงงๆ พรานมั่งร้องบอกให้ปลัด ยิงไปที่หน้าผากเสือตัวที่หมดแรงนั่น ปลัดลนลานยกปืนด้วยมือที่สั่น พยายามเล็งไปที่กลางหน้าผากของเสือตัวนั้น ปัง กระสุนพุ่งเจาะกลางหน้าผากอย่างแม่นยำ เสือตัวนั้นดิ้นกระตุกครู่เดียวก็นิ่งตายเสียสนิท ปลัดหันปลายกระบอกปืนไปที่พรานมั่งทันที เพราะตอนนี้ไม่เชื่อใจว่าใครเป็นใครแล้ว เหงื่อที่เปียกชุ่มกลับเปียกมากเข้าไปอีก พรานมั่งได้แต่ยิ้มยิ้ม แล้วนั่งลงเขี่ยเศษใบไม้กับกิ่งไม้แห้งที่อยู่ใกล้ๆ มาสุมไฟเพิ่มความสว่าง และเดินหาท่อนไม้มาสุมไว้จนสว่างโล่ง โดยไม่พูดเล่าอธิบายอะไรให้ปลัดฟังทั้งสิ้น เพราะแกคงไม่เชื่ออยู่ดี พอตะวันโผล่ขึ้นมาแกก็บอกลาปลัดกลับไปก่อน ปล่อยให้ปลัดอนุชิตนั่งงงจนแน่ใจว่าปลอดภัย จึงยอมลงจากห้างรีบกลับเข้าหมู่บ้านทันที โดยไม่หันไปมองร่างเสือที่นอนตายนั่นแม้แต่น้อย เมื่อกลับมาก็รีบดิ่งไปหาพรานไม้ก่อนใครเลย เหลียวเห็นพรานมั่ง นั่งขยำข้าวกินอยู่บนบ้านโดยไม่พูดอะไร จึงได้ถามพรานไม้ถึงเรื่องที่ตนนั้นได้พบเจอมา ก็ได้รู้ว่า พรานที่เป็นเสือตามที่เล่าลือกัน ก็คือพ่อของตนนั่นเอง แต่ไม่มีใครเอ่ยชื่อเพราะไม่มีใครยืนยันได้ ส่วนคนที่ยังไม่เคยเจอก็เลยไม่มีใครเชื่อ ตัวพรานไม้นั้นรู้มาตั้งแต่สมัยเด็กที่เข้าป่าไปกับพ่อ แต่พ่อไม่เคยสอนให้ตนหรือว่าใครแม้แต่น้อย เพราะมันเป็นวิชาดาบสองคม หาผู้ที่จะปฏิบัติตามกฎข้อห้ามที่มากมายไม่ได้ หลังจากนั้นปลัดก็แวะเวียนมาพูดคุยกับพรานมั่งอยู่บ่อยครั้ง มากกว่าพรานไม้ที่เป็นลูกน้องเสียอีก จนเกือบสามปีจึงได้ถูกย้ายไปอยู่ทางภาคเหนือ และจะแวะเวียนมาบ้าง ทุกครั้งที่มาราชการอยู่แถบภาคอีสาน